เช้านี้ที่หมอชิ
มาติดตามกรณีของเด็กช่างกลนะครับที่ยกพวกขึ้นไปบนรถเมล์และไปรุมทำร้ายเด็กนักเรียนสามคนอายุแค่ สิบสอง สิบสาม ปีเท่านั้นคือเรียนอยู่ปหก
ค่ะ
อ่ะ ขึ้นมาแล้วก็นี่ฮะดูภาพนี้ครับทั้งเตะทั้งต่อยกระชากกระเป๋า
เนี่ย
คือใช้คำว่าปล้นได้เลยนะฮะ
ปล้นค่ะเพราะว่าการก่อเหตุเนี่ยคือใช้กำลังแล้วก็เกินกว่าสามคนด้วย
คือมีการเยาะเย้ยด้วยพอดึงกระเป๋าไปได้แล้วมีการเต้นเยาะเย้ยด้วยนะครับน้องๆสามคนเขากลัว
ค่ะ
ผวาเลยนะครับทำอะไรไม่ถูกเลยครับสุดท้ายคุณผู้ชมครับเป็นภาพที่ตำรวจจับทั้งหมดมาได้เจ็ดคนนั่งโดนสอบคอตกเลยนะฮะไม่ได้ห้าวเหมือนที่อยู่ในคลิปเลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่คือสน.พระโขนงครับใช้เวลาไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเก่งมากครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านสามารถจับกลุ่มกลุ่มช่างกลยกแก๊งเจ้าของฉายาทะลุถุงยางมาเกิด
ค่ะ ดู ค่ะ
ซึ่งฉายานี้ตั้งโดยคุณกันจอมพลังนะครับนี่ฮะอันนี้ก็เป็นเป็นเด็กช่างกลอยู่สังกัดโรงเรียนอาชีวะแห่งหนึ่งย่านพระโขนงนี่ครับ นี่ฮะคุณผู้ชมเป็นภาพที่เขาจับได้มานั่งตรงนี้เลยนะครับไปทำร้ายร่างกายนักเรียนชั้นม หนึ่ง นะโรงเรียนมัธยมย่านเดียวกันฮะบนรถโดยสารประจำทางแล้วก็ชิงกระเป๋านักเรียนไปแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ของโรงเรียนบนเสื้อของนักเรียนเนี่ยก็ถูกกระชากไปและมีการด่าทอผู้โดยสารบนรถด้วยนะครับมีการเยาะเย้ยผู้เสียหายเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่แปดมีนาคมที่ผ่านมานะครับคุณผู้ชม ซึ่งแม่ของหนึ่งในน้องผู้เสียหายมาในรายการถกไม่เถียงเมื่อวานนี้กลัวมากครับเขาบอกว่าน้องกลัวเมื่อวานนี้น้องมาด้วยนะครับแต่ไม่ได้ออกรายการฮะเนื่องจากว่ายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ
ค่ะ อ่า
กลัวจริงๆฮะไม่กล้าขึ้นรถเมล์ผวาเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
นี่นะฮะก็มาสารภาพคุณกันจอมพลังเนี่ยพาน้องกับคุณแม่
นี่
ไปติดตามคดี กับท่านผู้กำกับสน.พระโขนงนะครับ
ค่ะเรื่องนี้เนี่ยคุณกันจอมพลังบอกว่าเอ่อตอนนี้เนี่ยเด็กแก๊งเนี้ยแก๊งป่วนเนี่ยทะลุถุงยางมาเกิดเนี่ยซัดทอดกันเละเลยนะคะพฤติกรรมหลังจากที่โดนรวบได้เนี่ยคือสลดเชียร์ส่วนนี้ภาพนี้คุณผู้ชมมันเจ็บใจนักสำหรับคนที่โดนกระทำเพราะอะไรเพราะว่าหลังจากที่ไปก่อเหตุพฤติกรรมแบบนั้นห้าวเป้งแบบนั้นแล้วเนี่ยนะคะกวนนี้แก๊งนี้ทะลุถุงยางมาเกิดเนี่ยเขารวมตัวกันถ่ายภาพนี้แล้วไปโพสต์ใน Facebook
อืม
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมอ่ะล่าสุดเรื่องของการจับกุมตัวนะคะ กี่คนอ่ะสอง สี่ หก เจ็ดคนเจ็ดคนนี้ถูกรวบตัวแล้วทั้งหมดนะคะเบื้องต้นดำเนินคดีห้าคนแบ่งเป็นผู้ต้องหาสิบเจ็ดปีสองคนแล้วก็อายุสิบแปดปีสามคนที่มีหลักฐานว่าลงมือกับผู้เสียหายจริงๆพร้อมกับมีการยึดของก็คือเป็นกระเป๋าของน้องอุปกรณ์การเรียนของผู้เสียหายไปนะคะก็คือห้าคนที่มีพฤติการแบบนี้ส่วนอีกสองคนจากภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยตอนนี้กันตัวเป็นพยานนะคะเพราะว่าไปอยู่ในกลุ่มเท่านั้นไม่ได้ร่วมก่อเหตุตอนนี้ถูกแจ้งข้อกล่าวหานะคะคุณผู้ชม
ครับ
ร่วมกันปล้นทรัพย์นะคะ
ครับ
อ่า
อ่ะขอบคุณท่านผู้กำกับสน.พระโขนงนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่ดำเนินการอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งท่านเลขาธนกิจจิตอารีรัตน์นะฮะท่านก็มีการประสานท่านผู้กำกับด้วยแล้วก็รวมถึงคุณกันจอมพลังด้วยนะครับ
เช้านี้ที่หมอชิต